ของผมนี่ไง SSVIP นี่ไง
ผมไปส่งเลขเก้า
ของผมเนี่ย SSVIP
Welcome to PUBG Mobile.
ผมโดนแซวเลยเมื่อวาน
เรื่อง
ขาย 220
คือ ในร้อยอันดับนั้น
ขายถูกไปเขาบอกเอ้า <laughs> รีบนอนอ่ะรีบขายรีบนอน
Good luck, mates. Good luck, mates.
ว่าไงนะ เกม
I got 5 eliminations just now.
ในร้อยอันดับส่งให้ใครก็ได้ ใช่ไหม
ใช่ใช่
Just now.
ค่อย
คือประเด็นคือเราชอบ
ในร้อยอันดับ
ๆค่อยๆเรียกอะ
ป้ายใครเราก็ส่งอันนั้นแหละ
ใช่นั่นแหละ
แต่ผมไปส่งให้ O2 ดีกว่าอยากได้ O2 มันอ่านมันดูง่ายมันดูเคลียร์มันดูเคลียร์ดิ
คือเฟิร์นป้ายมิสเตอร์ก็มีนะ R อะไรนะ MR มิสเตอร์ มีทุกแนวเลย
We will be taking off soon. Be prepared.
เออผมเก้าดีกว่า90 UC
9แล้วก็10 UT นะ
อืม เลขเก้า
เอ้ยตรงไหนอะลืมดู
ลงต้นเครื่องเลยครับ ไอซ์บอล
ไอ้เหี้ยมันไม่พุ่งวะ
ผมไม่ได้ใส่เครื่องร่อนเลยอะแม่ง เวลา control พุ่งแล้วแม่งชอบหลอนตัวเอง
เกี่ยวแล้วเครื่องร่อน
องศามันแปลกๆครับ มันหลอนครับตัวผมเองอะมันหลอน มีความรู้สึกว่ามันแบบแปลกๆผมเลยไม่ใส่เครื่องร่อนเลยใส่
ทำงานได้เลยกับคุณบอย อ๋อบอท
เกมผมมีอัคนะ
ไม่เอาวะ เดี๋ยวละ
โอเค
โอ้
ใช้ปืนเขียวดีเหมือนกันนะไม่ต้องเปลืองกระสุน
เมือง โอ้ยมีคนว่ะเมืองรถฟาร์ม
โอเค
ผมถอยละ ถอยก่อน
ใช้สักหน่อยอุตส่าห์อันนี้มา
I got supplies.
นี่กูนะ อุตส่าห์อัพมา
อะไรไอ้อันนั้นเหรออูซี่เหรอ
อัพ อัพ อุตส่าห์เอาไว้
อ๋อ
ใช้เวลาเกิดใหม่ก็พอแล้ว ยังไม่ไหว
อัพถ้าผมได้อัพคงอัพเวลหนึ่งก่อนเอ้ยเวลสองก่อน
เอาให้เขามีควันก่อนใช่ไหม
ใช่ เพราะจริงมันก็ดีนะผมว่ามันก็ดีกับ QVZ อะคุมง่ายกว่า
Help!
อ้าว
อ่ะ
Watch out!
โดนแล้ว
มันขึ้นมาแล้ว
Watch out!
เดี๋ยวผม
โอเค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 
ลองไป
ลงไป
แต่
โอ้มันทำอะไรวะ
โอ้โหนอนดักเลยอะ
Don't give up.
รีบจังวะ
Your teammates can still recall you.
นอนดักเลยอะ
ถอยก็ได้คุณ
Awesome.
เชี่ยเพื่อนมาว่ะ
เอ๊ะไอ้ประตูมันไม่เปิดวะ แต่มีรถข้อว่ะเดี๋ยวไปชุบให้
ลงไปลงไป
Awesome. Help!
โอ้โห
เล่นเล่นเลย
เดี๋ยวไปชุบต่อไหม
น่าจะ
เดี๋ยวเล่น
สองตีว่ะ
เกมเล่นเกมเล่นเดี๋ยวผมไปชุบเอง ดูไปก่อน
เล่นไม่ไหวเลย
ไม่ดูไปก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนมันมาหรือเปล่า
โอ้ สองตัวเลยก็ดักก่อนก็ได้
มันยังยิงกันอยู่เลยวะนี่
ข้างล่างก็ยิงกันนะ อีพอร์ตก็ยิงกันอยู่นะ
I'm recalling a teammate.
อ่าผมลงไหนดีลงนี่แล้วกัน
Thanks.
กระตุกวะ
เมื่อวานนั่งคิดตั้งนานแล้วจะขายหรือจะส่งไปเลยเพราะป้ายมันก็สวยอ่ะ
อืม
อืม
แม้แต่เขาซื้ออยู่แล้วอ่ะก็ ไอ้ส่วนที่
คือถ้าคนที่เวลตันเขาก็ไม่ซื้อไงคนที่ป้าย แต่ของเจ๊กอะเขาอัพเป็นห้าพอดีเขาว่าเออสวยอะ
เออ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ห้านี่เกลือเป็นแบบไหนวะจะแววแววเหรอ
แต่
แบบ แบบเจ๊กเลยครับใช่ครับ
ถ้าเสีย
สี่ก็
สีไม่มีกรอบอ่ะ เงาเงาแต่ไม่มีกรอบไม่มีราย ละเอียดของด้านในอ่ะ
I got supplies.
เอ้ยไม่ใช่ไม่มีกรอบเหมือนกรอบหลุยอ่ะ
ไม่แน่ใจใช่แบบ เต้มั้งไม่แน่ใจนะไม่ชัวร์ แบบเก่าของเจ๊กป่ะฮะผมไม่
ไม่เจอเลย
คุณบอย ระวังนะเผื่อมันดันลงมาผมไปละ
เดี๋ยวเข้าเมืองก่อน
โอ้โหบ้านชุบมีวะเจ๊ก
ตอนนี้ผมเข้าไปซื้อ
ชุดไหนครับ
ปลายปืนก่อน
นี่ชุบ ชุบมิดอะ
มิดโอเคครับ หายาก่อน
นี่กูวิ่งโล่งจังวะ
ก็เลยตัวซะแล้ว
นี่ไงไอตัวสกาย
เอ้ยผมเหมือนผมปิงปิงเลยว่ะ ผม
มีคนลงวะเนี่ย
ผมมีความรู้สึกว่าผมเก็บของแล้วของมาดีเลยว่ะผมปิ๊งป่ะไม่รู้ว่ะ
ไปด้วย ยาฉันน้อยเหลือเกิน
ที่บ้านสามหลังนะ
Watch out!
ได้
หน้าผมไปแล้ววะ ไปชุบอ่ะ
ดูบ้านสามหลัง เสาสินะ
โดนมันนัดหนึ่งไม่ตายวะ
งหนีนิดหน่อย
ไม่เห็น
คิด
Marked a
เลยว่ะเกม
ตัวนึง
location.
มันทำมองเห็นไหม
ต้นไม้บัง
Marked a
ตรงนี้ด้วย
พอดีเลย
location. Help!
โอ้
อยู่ดีก็เป็นลม
อยู่ที่สูงไป
Thank you.
เฮียซ้ายไม่ได้ ไอ้เฮีย
ถอยนะ
ไม่รับไม่เลย
Marked a location.
ล่วงล่วงล่วงน็อกน็อก
สวย
ชุดขาวอ่ะ
เจอ
ชุดเหมือนพยาบาลอ่ะไอ
นอกวงเหรอ นก
แม่น็อกยิงน็อกตรงนี้
ซ้ำไหมเดี๋ยวจะไปเลย
วงเดินแล้วมั้ง
มันมีสองที่นะตรงนั้นอ่ะ
ไปคุณบอย ไปเจ๊ก
ไปเจ๊ง
เรา ฟังไม่ได้
ลงเลยก่อน
เอออันนี้ขึ้นง่ายเนาะขึ้นกระบะน่าจะขึ้นไม่ทัน
ใช่ ผมเอ้ยน้ำมันจะหมดนะน้ำมันจะหมดนะระวัง
โอเค
โอเค
ไปยึดไปบ้านหลังเดียวกันแล้วกัน
แล้วถ้าผมได้ยินเสียงเหมือนรถวิ่งคู่ขนานเราไปวะ
สะท้อนหรือเปล่า
ด้านขวามีนะ
อ่ะไปเสาไปบ้านชุบเลยไหม
เอาวะนะ
เสาชุบเสาชุบ ประมาณหมดพอดีเอ้ย
I need a scope.
นี่กล่องนะ
ครับผม
M4 ข้างบนมี ตรงนี้
Watch out!
ผมหาแม็ก
มีแม็กเทพอยู่ข้างบนอ่ะแม็กเอเทพเออา
แม็กธรรมดาอ่ะโอเค
ตรงนี้มีตังค์นะเอาไปซื้อของได้นะ
Marked a location.
ไอเวนล่วง
กล่อง AK ไปกินเกาะสามเนี่ย
แค่ดรอปตกในเนี่ยตกกันอะ
Awesome. Awesome.
ไอ้เหี้ยยิงตั้งเยอะไม่ได้คิวเลยมั้ย
Awesome.
เราอยู่กลางวงเลยเนี่ย
อืม
ใช่ใช่ครับ อืมแต่เจ๊เข้าใจแอบนะที่ส่งที่ไฮไลท์อ่ะ
ผมมาดัก
อืม
อีกทางหนึ่งไงมันยิงตรงนี้มันยิงกันตรงนี้
Watch out!
มันยิงกับใครไม่รู้แล้วผมขึ้นมาดูแล้วมันวิ่ง มาหาไงผมยิงไปแล้วไม่โดนมันก็วิ่งมาหา รถมา เขานี้นะเขานี้นะ
Watch out!
อ๋อใช่
อืมจอดเลย
จอดหลังเขา
ใช่ มาละเตรียมเล็งเลยครับ มาไหม
ยิงหลังนะ
ไปว่ะ
มันเห็นรถเลย มันจะเห็นรถจอด
เออโทษทีโทษทีผมจอดไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นได้ละ
มันออกว่ะมันไปจอดสามแยกว่ะ
Watch out!
สามแยกร้อยศพเลย
ไม่รู้มันทิ้งคนไว้หรือเปล่านะ
ไม่เห็นไม่เห็น
มันไม่กล้ามามั้งต่อเพราะว่ามันยังชุบได้อยู่ เนี่ยยิงละ ไปแจมดีกว่า
ผมจะเล่นตรงนี้นะ
คันมือ
นี่ตรงไหนเกม
อุ้ย
สายมีนะ
บ้านหลังเดียวอะ
เสา เสาลงไฟฟ้าก็มีเออ หาไม่เจอว่ะ
โอ้แหลกว่ะมีใครแหลกไหมเนี่ยผมแหลกเลยว่ะ
ไม่ครับไม่แหละ
Awesome. Awesome.
สวยครับ
บ้านสามตัว
ไม่เห็นหมดเลยต้นไม้บังมิด
บ้าน
มีรถมาอ๋อรถเพื่อน
เอาไป
หา snipe ก่อนครับคุณเต้เห็น snipe ไหม
เสาไฟฟ้ามั้งไม่แน่ใจ
ไม่ซ้ายใกล้ๆนี่
ไม่ใช่หรอ ขึ้นที่สูงกว่า เสียงเหมือนอยู่ไกลนะ
อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย snipe อ่ะ
ล่างเนินแน่เลยวะถ้าผมขึ้นหลังคานี่สวย
ไม่รู้มันนอนติ่มอยู่ตรงไหนวะ
เก็บเสียงด้วย ดิ
Watch out!
อ๋อเห็นแล้วนะเสาไฟฟ้าไปแล้ววิ่งออกขวา
Marked a location.
โอ้ทำไมกระตุกอย่างนี้วะเนี่ย
เฮียมันถึงหินพอดีวะ
อืม
Watch out!
สมองตรงบ้านเนี่ยหลังคา แดงเนี่ย
Watch out!
<coughs> ต้นไม้บังหินพอดีเลย
หินนี้ใช่ไหมคุณเต้
Marked a location.
สองตีนะ
น่าจะใช่นะ
แล้ว
ใช่ใช่ใช่ นอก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 
สวยสวย อันนี้หินน็อกใช่ไหม
ใช่หินนอก
Watch out!
โอเค
ใครยิงอาร์กอะ
ค้าง
เพื่อนเหรอ
Watch out!
เหมือนกอซ่าเลยนะเสียง
เออกอซ่า
กดซ่าหรือเปล่าก็มาเก็บไอ้ดอกเมื่อกี้
เพื่อนกอซ่าเพื่อน
Marked a location.
ดาดฟ้าดาดฟ้า
มันอยู่นอกวงไม่ใช่เหรอ
มันอยู่สองหลังเลยครับมันอยู่สองหลังเลย อยู่บ้านยาวด้วยตัวหนึ่ง โอ้ตัวใกล้ก็มีนะใกล้ตรงเนี้ย
Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location.
นั่นกล่องโจ๊กเกอร์
อันนี้กล่องจ็อกเกอร์ครับ มันอยู่ตรงนี้
Marked a location. Marked a location.
บ้านยาว แล้วก็สามชั้น
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
แล้วก็ตรงนี้
Marked a location.
ตายแล้วตาย เผื่อมันอ้อมซ้ายมาเดี๋ยวผมดูให้นะเผื่อมันวิ่งเลียดเนินมา โอ้สวย
ไม่เห็นว่ะ
ผมดันแล้วกัน
นอก
สวยครับ
Watch out!
บ้านเหลือง โอ้โหไม่มีเน็ตว่ะ ขึ้นระหว่างบันไดระหว่างบันไดระหว่างบันไดมีเน็ตไหม
Marked a location.
ปาไปแล้วปาไปบันไดแล้ว
สวยครับ
Awesome.
เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ย โอ้ไม่ได้สักคิวเลย
อยู่ในบ้านหรือเปล่า
น่าจะหลังเคาน์เตอร์น่าจะหลังเคาน์เตอร์ อ๋อโซฟา <laughs> มุมนี้ผมไม่เคยแอบเออน่าแอบอยู่
ไม่น่ารักนะไม่น่ารักเลย
Victory belongs to us.
ได้ตั้งตัวหนึ่ง
อืม